สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ที่ห้องอาหาร Heritage Cafe โรงแรมฟูรามานะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมีบุฟเฟ่ต์อาหารจีนนะคะ เราต้อนรับเทศกาลตรุษจีนนะคะ จะมี 3 วันนะคะ ก็คือ 20 21 22 เท่านั้นนะคะ วันนี้เราจะนำเสนอบุฟเฟ่ต์มีหลากหลายเลยนะคะ
เดี๋ยวก่อนนะ
ค่ะ อันนี้จะเป็นคะน้า เห็ดออรินจินะคะ น่าทานนะคะ เป็นอาหารจีนนะคะ ปีกไก่ตุ๋นเต้าเจี้ยวค่ะ น่าทานมากค่ะ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะคือเนื้อปลาดอลลี่ผัดขิงต้นหอมค่ะ ส่วนอันนี้ซุปมั่งมีนะคะ กินแล้วจะร่ำรวยค่ะ นี่ก็ยำแมงกะพรุนน้ำมันงา นี่น่าทานมากเลยค่ะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นยำถั่วฝักยาวทอดงาขาว มาดูมุมของหวานนะคะ ก็จะมีขนมหลากหลาย สีสันน่าทานทั้งนั้นเลยนะคะ ไฮไลท์ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ สาคูแคนตาลูปที่นี่อร่อยมาก ตัวนี้นะคะ ค่ะ ฝั่งนู้นก็ยังมีสลัดนะคะ ยังมีอีกหลากหลายให้ท่านได้เลือกชิมเลือกทาน ในราคาไม่แพงเลยนะคะ หัวละ 289 บาทบวกบวก รวมทั้งชาร้อนชาเย็นแล้วก็น้ำเรียบร้อยค่ะ ทุกสิ่งอย่างนะคะ ขอบคุณค่ะ